สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวลัคนาเมถุน ในเดือนมิถุนายน EP แรกกันนะคะ อดีตที่ผ่านมาชาวเมถุนคุณเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีค่ะ เป็นคนคิดมากคิดเยอะคิด ถี่ถ้วนคิดอย่างละเอียดคิดจนเครียดคุณเห็นราชาไม้เท้านี่ไหมคะ เขาเครียดเขานั่งอยู่บนบัลลังก์แล้วก็สูบบุหรี่ไปด้วยมัน มีภาระหน้าที่อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณ แบกรับมันเอาไว้ อดีตที่ผ่านมาคุณเคย เดินออกจาก ใครสักคนมาแล้ว คุณก็ได้กลับไปหากันและกันอีกครั้ง มีความรู้สึกอยากจะกลับไปอะค่ะ คุณเห็นผู้หญิงคนนี้ไหมคะ เขาวิ่งเข้ากลับไปในบ้านเพื่อ มีผู้ชายรออยู่หน้าห้อง หน้าบ้านแล้วก็มีเหรียญ อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวคุณน่ะ มีบ้าน มีคนรัก มีอะไรเพียบพร้อมทุกอย่างแล้วมันเคยเดินออกจากกันไปแล้วกลับเข้ามา มันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาที่ทำให้คุณได้มาเจอกันและกัน ไม่ว่าคุณจะเคยทะเลาะเบาะแว้งกันหนักแค่ไหนไม่ว่าคุณจะเคย พูดจาร้ายๆใส่กันแค่ไหนคุณก็กลับมาพบมาเจอกันมันมีความรู้สึกภายใน มันมีความรู้สึกคิดถึงมันมีความรู้สึก ดีๆที่เคยมีมันนึกถึงอดีตที่เคยรู้สึกดีต่อกัน แต่ความรู้สึกดีนั้นมันต้องการความชัดเจนความซื่อสัตย์ อยากให้ใครสักคนเข้ามาโอบกอดในเวลากลางคืนคุณเห็นชายหญิงคนนี้ไหมคะผู้หญิงคนนี้เขาอุ้มสุนัขอยู่มันต้องการความซื่อสัตย์สุนัขก็หมายถึง ความซื่อสัตย์ แล้วก็มีผู้ชายโอบกอดด้านหลัง คุณอาจจะคาดหวังกับรักครั้งนั้นค่ะว่าอยากจะได้ใครสักคนที่ซื่อสัตย์กับคุณจริงใจต่อคุณเปิดเผยทุกเรื่องราวกับคุณ ปัจจุบันมันได้รักนั้นมาแต่มันก็รู้สึกว่า มันอยากได้ความยุติธรรมอะค่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่า รักครั้งนี้มันไม่มีความยุติธรรมให้คุณก็ได้นะคะ คุณก็เลยชั่งใจไว้คุณก็อาจจะเหลือเผื่อใจไว้แบบ ไม่ให้หมดอะค่ะไม่ให้ใจเขาหมดคุณจะแบ่งใจไว้ครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แล้วตัวคุณเองอะรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกคลุมเครือคุณเห็นราชินีคนนี้ไหมคะราชินีพระจันทร์เขาใส่หมวกและผ้าบางๆคลุมอยู่ บางทีคุณก็อยาก เขาเรียกตัวคุณน่ะยังรู้สึกถึง อดีตเก่าๆที่ทำให้คุณเจ็บปวดก็ได้นะคะคุณเคยเดินออกจากความสัมพันธ์มาคุณเคยหันหลังกับมันคุณหยิ่งคุณ รัดเชิดใส่คู่ของคุณก็ได้ค่ะ มันทำให้คุณรู้สึก ออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้แบบ อย่างสง่างามก็ได้นะคะแต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณกับเขาก็เป็นสถานีรักต่อกัน ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนมาไหนไม่ว่าคุณจะเคยทะเลาะกันมากี่ครั้งก็ตามนะคะคุณก็จะกลับมาหากันมีสถานีรักตรงนี้รออยู่ค่ะ คุณก็ยังไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณก็จะ balance ความอารมณ์ความรู้สึกของคุณกับเขาอะค่ะไม่ว่าจะทะเลาะเบาะแว้งกันยังไงคุณก็ยังจะกลับมาพูดคุยพูดจากันอยู่อะค่ะเห็นชายหญิงคู่นี้ไหมคะเขาก็อยู่คนละมุมของเก้าอี้แต่เขาก็ยังใช้ ดื่มแบบชิลๆอยู่ อนาคต คุณก็ยังไปต่อในความสัมพันธ์นี้เด็กคนนี้เห็นไหมคะคนคนนี้ เขาจะเสิร์ฟ ถ้วยใบนี้ให้กับลูกค้าต่อให้ถ้วยใบนี้เคยล้มลงไปเท่าไหร่ ยังมีอีกใบหนึ่งที่เหลืออยู่เขาก็ยังจะเสิร์ฟ ความรู้สึกตรงนี้ค่ะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคู่ของคุณเนี่ย ยังอยากจะ balance หรือตัวคุณยังอยาก balance ความรู้สึกตรงนั้นให้มันพอดีให้เข้ากับรักครั้งนี้ไปได้ มันทำอะไรไม่ได้มันเดินทางไปไม่ได้ไปต่อไม่ได้อาจจะเป็นคนไกลก็ได้ค่ะ ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ห่างกันอาจจะเป็นช่วงโควิดอย่างเงี้ย ไปมาหาสู่กันไม่สะดวก มันก็เลยทำให้ห่างกันแต่มันก็จะได้กลับเข้ามาเจอกัน จะกลับเข้ามาเฉลิมฉลองจะเข้ามาอยู่ในชีวิตของกันและกันอยู่ ถึงแม้ว่าเรื่องราวบางอย่างมันอาจจะมีคนมากมายหลายอย่างที่เข้ามาปะปนในชีวิตของคุณคุณเห็นไพ่สองใบนี้ไหมคะมันเป็นคน 2-3 คนที่มันมีอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อาจจะเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ของคนรอบข้างอาจจะไม่ใช่เป็นชู้สาวก็ได้นะคะอาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องของเขาก็ได้ที่เขาเรียกว่ายัง เข้ากับเราไม่ได้หรือทำให้เขาไม่สามารถตัดสินใจที่จะ มาอยู่กับเราก็ได้ค่ะอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายของคุณกันนะคะว่า จะเป็นยังไงต่อนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่า คุณเครียดค่ะ คุณคิดหนัก กับเรื่องราวเหล่านั้น บางครั้งคุณอยากจะไปหาเขา หรือบางครั้งคุณอยากจะ ต่อสู้กับอุปสรรคทั้งหลายที่มีอยู่ ที่มีอยู่อาจจะเป็นอุปสรรคจากคนรอบข้างของเขาก็ได้ อาจจะเป็นคนรอบข้างของคุณก็ได้ ที่ทำให้คุณกับเขา มัน ไม่สามารถที่จะ ประสบ ผลสำเร็จกับความรักครั้งนี้ แต่คุณสองคนก็ยังดูแลซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะคะ มันอาจจะดูแลกันทางด้านจิตใจก็ได้ค่ะ อาจจะดูแลกันแบบเพื่อน หรือบางครั้งอาจจะดูแลกันอย่างคนรัก หรือว่าคนรัก ของคุณ มันเหมือนกับ มีความห่วงใยกันอยู่อะค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคู่ของชาวเมถุนกันดีกว่า ว่า ชาวเมถุนคู่ของคุณน่ะคิดยังไงกับคุณนะคะ หลายๆคนอาจจะห่างคู่กันในช่วงนี้ เพราะว่า มันเป็นช่วงโรคระบาด เดินทางไปมาหาสู่กันอาจจะยังลำบาก คิดถึงกันก็ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ก็ได้ King of Swords Page of Cups Seven of Cups Four of Swords Four of Cups ไพ่ถ้วย Two of Pentacles Page of Pentacles Queen of Swords Six of Cups Justice The Moon Six of Pentacles Six of Swords The Fool คนรักของชาวเมถุนน่ะ ณ ตอนนี้ เขากำลัง ต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเองอะค่ะ เขาอยากจะมีครอบครัวอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ แต่บางครั้งเขาอาจจะเคยเจ็บปวดมาเคยผิดหวังมา หรืออาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ค่ะ ชาวเมถุนที่คุณกำลังดิวอยู่นะตอนนี้ เขาคิดเขาเครียดกับความรู้สึกของเขาที่เขาได้มาเจอคุณค่ะ เขากำลัง balance หัวใจของเขา balance เรื่อง ฐานะตำแหน่งหน้าที่การเงินกับคุณอยู่ก็ได้ ตัวเขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ก็ได้ กำลังหาเงินหาทองเพื่อที่จะ ไปต่อยอดกับคุณการในการเป็นครอบครัวก็ได้ ความรักของคุณมันเหมือนความรักของเด็กๆ หวนคืนไปสู่ความเป็นเด็กๆ อาจจะเป็นความรักที่เริ่มต้นที่จะคุยกันก็ได้นะคะ มันเป็น justice ก็คือ ความยุติธรรมตัวคุณเองอาจจะยังรู้สึกลังเล ตัวเขาอะค่ะ ยังรู้สึกจะชั่งใจอยู่ ยังรู้สึกลังเล ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เขาก็ยังมาเอาใจมาให้คุณได้แค่ครึ่งเดียวอยู่อะค่ะ เขาอาจจะมีภาระหน้าที่ครอบครัวของเขาอยู่ก็ได้นะคะ The Moon มันเป็นความรู้สึกเป็นความหวังเล็กๆน้อยๆ มันยังคลุมเครือ มันยังไม่ชัดเจนค่ะ แล้วก็มี Six of Pentacles เห็นไหมคะ มันนึกถึงอดีต นึกถึงความหลัง นึกถึงอะไรก็ตามที่เขายังมีอยู่ เขายังไม่มั่นใจค่ะ เขาก็คงอยากจะหาเงินหาทอง สร้างหลักสร้างฐานเพื่อจะมาสร้างครอบครัวกับคุณก็ได้นะคะ มันเหมือนกับว่าณตอนนี้เรื่องของการเงินก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขายังชั่งใจอยู่ ยังไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้อยู่นะคะ เพราะว่าบางทีช่วงนี้โรคระบาดมันเยอะ การเดินทางก็ลำบาก การงานการเงินก็ยังไม่มั่นคงก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนคะ ไม่ว่าตัวคุณนะคะ จะเจอเรื่องร้ายๆอะไรมาก็ตาม ขอให้คุณอยู่กับปัจจุบันค่ะ ปัจจุบันเท่านั้นค่ะ ที่จะทำให้คุณมีความสุข ใครก็ตามที่มีความสุขกับตัวเอง ที่สามารถอยู่กับตัวเองได้โดยที่ไม่หวังพึ่งใคร ไม่เอาใจไปไว้ให้ใคร คนคนนั้นจะอยู่ได้อย่างมีความสุข เมื่อคุณมีความสุขให้กับตัวเองแล้ว มันจะมีแสงออร่าออกมาจากตัวคุณ ใครก็ตามที่เป็นคู่ของคุณ เขาจะเห็นแสงออร่าในตัวคุณ เขาจะเห็นความดีงามที่มีอยู่ในตัวคุณ เขาคนนั้นแหละค่ะ คนแบบนั้นแหละค่ะ มันจะดึงดูดมาหากันและกัน มันเป็นโชคชะตาค่ะ ใครทำดีก็ย่อมได้ดี ใครมีคู่ที่เหมาะสมกัน โชคชะตาก็จะดึงดูดคนนั้นมา เอาละค่ะ ยังไงแล้ว ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ โชคดีกับเรื่องการงานการเงินความรัก ในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาราศีเมษนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนมิถุนายน EP แรกกันนะคะ อดีตที่ผ่านมาตัวคุณเองได้เดินจากอะไรมาสักอย่างได้จบเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่ คุณได้จบเรื่องราวเหล่านั้นมาด้วยความเจ็บปวด คือคุณเห็นราชาคนนี้ไหมคะ ราชาดาบ เขาชนะจากการสู้รบมาแต่ดาบของเขาก็หัก มันอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณก็ได้ค่ะ คุณไปสู้รบปรบมือกับใครมาก็ไม่รู้นะคะ แต่มันทำให้คุณเจ็บเหมือนกันค่ะ แต่คุณก็ ยืนหยัดออกมาได้ แล้ว เรื่องราวเหล่านั้น มันทำให้คุณหยุดคิดหยุดนิ่ง แล้วก็ให้อภัยคนคนนั้นของคุณนะคะ คนที่เขาทำให้คุณเจ็บปวด แล้วมันทำให้ตัวคุณน่ะ รู้สึกว่า คุณจะต้องใช้ ความเมตตา การให้อภัยเขา คุณเป็น The Magician ค่ะ คุณทำได้ทุกอย่าง มันอาจจะมีการหลอกลวงโกหกกันก็ได้นะคะ มันมีอาจ เรื่องราวเหล่านั้นอาจจะมีใครบางคนที่หมกเม็ดซ่อนเร้นกันอยู่ก็ได้ค่ะ เหมือนกับ ตัวคุณน่ะ ได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งที่ทรงเสน่ห์ หรือตัวคุณเองเป็นคนที่มีเสน่ห์ก็ได้ค่ะ แต่มันดูเหมือนกับว่า มันไม่ชัดเจน มันมีอะไรบางอย่างที่ คลุมเครืออยู่ มันยังมองเห็นอะไรไม่ชัดเจนกับเรื่องราวที่ ได้ผ่านมา คุณเหนื่อยค่ะ เหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของเขา หรือว่าตัวคุณเองอาจจะไม่ชัดเจนกับใครคนไหนก็ได้นะคะ คุณเหนื่อย คุณก็รู้สึกว่าอยากจะพัก หรือไม่ก็ รู้สึกว่ามันเป็น เรื่องที่ คุณไม่อยากเข้าไปยุ่งวุ่นวาย คุณก็เลยเดินออกมาค่ะ เดินออกมาตัวเปล่า มาเริ่มต้นใหม่ มาต่อสู้ฝ่าฟันชีวิตใหม่ๆของคุณนะคะ มันทำให้คุณน่ะรู้สึกว่า ฉันจะเดินออกมาจากเรื่องราว ที่วุ่นวาย เรื่องราวแย่ๆ เห็นชายคนนี้ไหมคะ เขาเอาถ้วย ที่มีอยู่ในมือ จะทิ้งไป ตรงดาดฟ้า แล้วก็มองไปข้างหน้า เขาอยากจะ ทิ้งเรื่องราวที่เจ็บปวด ที่วุ่นวาย แล้วอยากนึกถึงอดีตที่เคยมีความสุขค่ะ คุณเคยมีความสุขกับใครคนนั้น คุณรู้สึกดี คุณรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วมีความสุขเหลือเกิน อยากจะกลับไปมีความสุขแบบนี้อีกครั้งนะคะ เห็นชายหญิงพายเรือ สองคนนี้ไหมคะ เขามีความสุขกันเหลือเกินค่ะ แต่มันเป็นความรู้สึกของคุณนะคะ คุณอาจจะมองเห็นเขามีความสุขก็ได้ คุณอาจแอบมองเขาก็ได้ หรือตัวคุณเองอะถูกใครแอบส่องอยู่ว่า เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมา เห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้โดนผู้ชายคนนี้ค่ะ แอบมองอยู่ด้านหลังกำลังอิจฉาริษยากันอยู่ หรือว่าคนรักเก่าของคุณอาจกำลังส่องดูคุณก็ได้นะคะ ว่าตัวคุณณตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ อนาคตคือนี่ค่ะ มันจะมีเรื่องราว ปรากฏให้คุณได้เห็นนะคะว่าอดีตที่ผ่านมานั้นใครทำอะไรกับคุณไว้ คุณทำอะไรกับใครไว้ เรื่องดีเรื่องร้ายมันจะถูกเปิดโปงเปิดเผยขึ้นมาอะไรที่มันลับๆล่อๆซ่อนเร้นอยู่มันก็จะถูกเปิดเผยออกมา คุณปิดบังซ่อนเร้นอะไรคนรักอยู่ คนรักเขาปิดบังซ่อนเร้นอะไรคุณอยู่ มันก็จะถูกเปิดเผยออกมาค่ะ มันควบคู่กับไพ่ใบนี้คุณเห็นไหมคะ มีผู้หญิงคนนี้แอบดูสองคนนี้ จะเป็นไปได้ไหม ตัวคุณนะแอบส่องใครอยู่หรือเปล่า แอบส่องคนรักเก่าหรือเปล่า หรือคนรักเก่าของคุณแอบส่องคุณอยู่ ดูซิว่า คุณทำอะไรที่ไหนกับใครเมื่อไหร่ยังไง มันมีความไม่ไว้ใจกัน อาจจะเป็นการที่คุณสองคนใช้คำพูด ที่ร้ายๆใส่กันก็ได้นะคะ ใช้คำพูดที่เหน็บแนมเจ็บปวด แต่คุณก็รู้สึกว่า คุณก็จะต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคตรงนั้นออกมาค่ะ คุณจะเดินหน้าต่อไปต่อสู้ต่อไปเดินหน้าไป ด้วยวิถีทางของคุณ คุณเห็นผู้ชายคนนี้ไหมคะ เขาเดินจะเข้าไปเที่ยวหาผู้หญิงข้างบนดาดฟ้านี่3คน แต่เขาก็ยังหยุดคิดหยุดชะงัก มันอาจจะเป็นไปได้ว่าตอนนี้คุณกำลังลังเล หรือว่ากำลังไม่มั่นใจกับความรู้สึกของตัวเองก็ได้ค่ะ มันมีการหยุดคิดว่าจะกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์ดีไหม ถึงแม้ว่าบางครั้งคุณรู้สึกว่า คุณอยากจะดูแลเขา อยากจะดูแลเธอ อยากจะดูแลเขาคนนั้นให้ดี อย่างเต็มเปี่ยม หรือไม่คุณก็แอบดูแลเขาแบบลับหลัง แอบมองเขาอยู่เนืองๆ เป็นห่วงเขา ด้วยความรู้สึกที่อยากจะ เข้าไปใกล้ชิด อาจจะเป็นความรู้สึกของคุณเองก็ได้นะคะ มันมีการแอบดูแลซึ่งกันและกันอยู่อะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายนะคะ ไพ่ขยายจะออกมาบอกว่าไงนะคะ ไพ่ขยาย2ใบค่ะ มันมีทางเลือกคุณก็ต้องเลือกค่ะ มันมีทางเลือกให้คุณเลือกว่า ไม่ว่าอดีตที่ผ่านมาคุณจะเจ็บปวดกับอะไรก็ตาม คุณก็ยังคิดถึงเขาอยู่ตลอด คุณไม่เคยลืมเขาเลยสองดาบ เลือกไม่ได้ เลือกแล้วก็เจ็บปวด ไปต่อก็ไปไม่ได้ เลือกไม่ได้ว่าจะอยู่ยังไง มันไปต่อไม่ได้จริงๆ บทสรุปก็คือ คุณเด็ดเดี่ยวอยู่แล้วค่ะ คุณมีความคิด แต่มันไม่ทำให้คุณทุกข์ คุณก็ยังไปต่อข้างหน้า คุณเห็นอัศวินตรงนี้ไหมคะ อัศวินดาบ เขาถือดาบโดยไม่สนใจความเจ็บปวดตรงนั้น เขาพยายามที่จะเดินออกมาจากความเจ็บปวดตรงนั้นด้วยตัวเขาเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายของชาวเมษกันนะคะว่าคู่รักของชาวเมษอ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เขามีปฏิสัมพันธ์ยังไงกับความรู้สึกเจ็บปวดของคุณมากน้อยแค่ไหนนะคะ Two of Pentacles, Page of Pentacles, Five of Cups, The Hermit, The World, King of Swords, Ace of Wands, Wheel of Fortune, Three of Pentacles, Page of Swords, The Star, The Strength, Seven of Swords, Seven of Wands, Nine of Wands คู่ของชาวราศีเมษนะคะ ณ ตอนนี้ตัวของเขาอะค่ะ ตัวเขากำลัง balance อารมณ์ตัวเองอยู่ กำลัง balance ความ เขาเรียกว่ากำลังเริ่มที่จะ อาจจะเขาต้องการอาจจะมาสร้าง กำลังไม่ได้แบบไม่ได้คิดถึงเรื่องรัก อาจจะกำลังจะหาเงิน อาจกำลังหาความรัก อาจจะกำลังทำอะไรบางอย่าง ที่เขาอยากทำก็ได้นะคะ Page of Pentacles มันรู้สึกว่าตัวเขาอะ อาจจะเป็นคนที่ ทำงานบ้างานก็ได้นะคะ เขาทิ้งอะไรบางอย่างมา เขาก็ยังเจ็บปวดอยู่ เจ็บปวดกับความรู้สึกนั้นอยู่เห็นไหมคะ มันมี5เหรียญ เขายังมีความรู้สึกเจ็บปวดอยู่ มีอยู่5เหรียญ 3เหรียญนี่มันล้มไปแล้ว แต่เขาไม่มองค่ะ เขามอง3เหรียญอันนี้ 3ถ้วยอันนี้นะคะ จริงๆแล้วเขายังมีถ้วยอยู่ด้านหลังอยู่ บางทีตัวเขากำลังมองความเจ็บปวด ที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกับคุณมาก็ได้ หรือเขากำลังนึกถึงอดีตเก่าๆ ที่ทำให้เขารู้สึกผิดก็ได้นะคะ แต่ตัวเขาก็เป็น The Emperor เป็นผู้ชายที่ทรงพลัง สามารถ เขาเรียกว่าตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ควบคุมความรักครั้งนี้ก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นคนที่ ควบคุมความรักครั้งนี้ อยากให้ความรักครั้งนี้เป็นไปอย่างที่เขาต้องการก็ได้นะคะ แต่บางทีมันเหมือนกับว่าเป็นความคิดความหวังของเขาฝ่ายเดียว เขาอาจจะเป็นคนที่บ้าอำนาจก็ได้ค่ะ ชอบสั่งการแต่เขาไม่ยอมคุณ เขาไม่ยอมเชื่อฟังคุณก็ได้นะคะ The World ไม่ว่าเรื่องราวของคุณจะเป็นยังไง เขาก็ยังเป็น The World ค่ะ คุณสองคนก็ยังอาจจะมีเรื่องราวที่จะต้องมาพบเจอกัน เป็นเรื่องราวที่คุณต้องรับผิดชอบพร้อมกันก็ได้ อาจจะมีธุรกิจการงาน ที่จะต้องมาเกี่ยวข้องกันก็ได้นะคะ Kings of Wands ตัวเขาอะ คิดมาก เป็นคนที่ เขาเรียกว่า หนักแน่น ตัวเขาเป็นคนที่อาจจะมีหน้าที่การงานให้เขาต้องรับผิดชอบ แล้วเขาชอบ ตัดสินอะไร โดยที่ไม่ฟังใครอะค่ะ Ace of Swords ดาบเดียว เขาตัดสินอะไร เขาตัดสินอะไรไปแล้ว เขาตัดสินใจอะไรไปแล้ว เขาก็จะไม่ค่อยจะเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของเขาสักเท่าไหร่อะค่ะ แต่ไม่ว่าพวกคุณจะทะเลาะเบาะแว้งกันยังไงก็เป็น Wheel of Fortune ก็กลับมาเจอกันอีก เป็นวงล้อแห่งโชคชะตาที่ต้องกลับมาพบมาเจอกันอีก ต่อให้ทะเลาะกันหนักแค่ไหนมันก็ยังกลับมา มันอาจจะเป็นไปได้นะคะ เขาอาจจะพูดร้ายๆใส่คุณ เขาอาจจะขี้วีนใส่คุณพูดไม่เพราะหรือว่าชอบด่าคุณก็ได้ เขาคนนี้เป็นคนที่ เป็นคนที่ทำงานนะคะ หาเงินหาทอง เป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่มี การเงินที่ด้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ เขาก็ รู้สึกว่าเขาก็ยังมีความหวังเล็กๆน้อยๆเขามีความหวังที่จะ อยากจะ อยู่ในความสัมพันธ์นี้ค่ะ The Strength ใจดีสู้เสือมาก ถึงแม้ว่าเรื่องราวของคุณกับเขาจะเป็นยังไง เขาก็ยังอยากอยู่ต่อในความสัมพันธ์นี้ โดยที่ ยอมที่จะ อ่อนข้อให้คุณนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเขาจะคิดมาก คิดหนักก็ตามนะคะ มันก็จะทำให้เขามุ่งหน้าที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เป็นคนที่ อาจจะดูข้างนอกอ่อนแอ แต่ข้างในก็รู้สึกว่าอ่อนไหวเช่นกันค่ะ คนรักของชาวราศีเมษนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ปากร้ายใจดีก็ได้นะคะ บางทีเขาเหมือนกับไม่ยอมคุณไม่ยอมคุณ แต่ปากแต่ข้างในใจเขาก็ยอมคุณอยู่ตลอด เอาละค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษคะ ไม่ว่าตัวคุณหรือตัวเขาเผชิญอะไรกันมาก็ตามนะคะ หากคุณกับเขาเป็นคู่กันแล้ว ไม่ว่าจะทะเลาะเบาะแว้งกันกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง บางคนลงไม้ลงมือกันด้วยซ้ำ แต่ก็ไม่สามารถที่จะหลุดไปจากกันและกันได้ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ดูแลคู่ครองของคุณ เอาใจใส่เขาบ้างนะคะ เพราะว่าปกติแล้วคนราศีเมษจะเป็นคนใจร้อนค่ะ ขอให้คุณใจเย็นกับคู่ครองของคุณบ้าง อะไรที่อ่อนข้อได้คุณก็ต้องปล่อยเขาไปบ้างนะคะ ความรัก มันมีหลายอย่างผสมผสานกัน มีทั้งความรัก ความเมตตา ความไว้ใจ ความซื่อสัตย์ แล้วก็ หน้าที่การงานทรัพย์สินเงินทองก็เป็นส่วนหนึ่งของการ เป็นครอบครัวการมีคู่นะคะ ปัจจัยสี่ก็เป็นเรื่องสำคัญขอให้ ชาวลัคนาราศีเมษผ่านพ้นเรื่องร้ายๆไปให้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ